วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ โหลด Minecraft เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่าโหลดมอน Minecraft ของ Redstone นะครับวงจรหินแดง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างครับ แต่ผมต้องสอนแต่เริ่มต้นเลยขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่อะไรวะ นี่ ผมเตรียมไว้แล้ว นี่ ตอนแรกให้ โหลด ไหนวะเนี่ย Minecraft มาก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ให้โหลด Minecraft PE 0.12.1 Android 2.3 อันนี้ตัว Android ก็ใช้ได้ทุกรุ่นเลยมั้ง ให้เรากดโหลดไปก่อน โอเค นี่ทำแต่เริ่มต้นเลย ขนาดใช้ 15.63 MB นะครับ โอเค พอเราโหลดเสร็จก็ติดตั้ง โอเค รอก่อน ขั้นตอนแรกก็คือต้องติดตั้ง Minecraft ก่อนนะครับ โอ้ย รถนี่ก็วิ่งจังเลย เสียกระหนกหูจังเลย ได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ตอนนี้หูฟังพัง แล้วกดเรียบร้อยไป พอ เรา โหลด Minecraft เสร็จ ให้เข้าต่อไปเครื่องต่อไปให้เราไปโหลด blocklauncher นะครับ blocklauncher นี่ให้กดดาวน์โหลด blocklauncher pro นะครับ โอเค รอ ขณะนี้ก็จะโหลดไว้เพราะมันใช้แค่6โอเค แล้วก็ติดตั้ง ส่วนใครที่มีแล้วก็ ไปติดตั้ง มอนเลยนะครับ อันนี้คือมอนนะครับ นี่ ก็ให้เรากดโหลดไปเลย เสร็จ กดไฟล์ แล้วกดติดตั้งด้วยนะครับ โปรแกรมนี้ ไม่ต้องแตกไฟล์เลย เพราะว่า มันจะเข้าไปอยู่ใน blocklauncher นะครับ เรียบร้อย โอเค ให้เราออกไปเลย หลังจากนี้ ก็ให้เราเข้าไปที่ blocklauncher pro นะครับ โปรแกรมนี้ไอมอนนี้จะไม่สามารถใช้ใน Minecraft ธรรมดาได้ นอกจากจะเป็น Minecraft อันนี้นะครับ ให้เรากดไปเลย แล้วก็ ลบก่อน อันนี้ก็ลบก่อน โอเค มา อ้าว อยู่ทำงาน ทำไม หลุด อะไรเนี่ย ไปแม่งก่อน อ้าว ไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไม โอเค มาแล้วอ๋อ เมื่อกี้มันมีการผิดอะไรสักอย่างแหละโอเค แค่นี้เราก็ สามารถ ใช้ได้แล้วผมไม่รู้มันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ลองอะไรดีวะ อันนี้ redstone อันนี้เลยแล้วกัน มา ตอนแรกวางอันนี้ ตรงนี้วางอันนี้ดิ โอเค ลงตรงนี้ไป โอเค เราก็ต้องดูว่ามันสามารถ เฮ้ยเพราะว่าอีนี่มันอันไปปะวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค เฮ้ย อย่างนี้ผมว่า มันเหมือนมันจะไม่โดนนะ โอเค ก็อย่างนี้เลย โอเคต้องมีสัญเจาะสังเอ้ย โอเคมีวงจรด้วยทั้งนั้นมันจะไม่ถึง โอเคก็ให้เรา วางที่เหยียบก็ตึบปึ๊ดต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 ึ๊ด มันไม่ถึงเหรอ อ๋อ <laughs> ลืมไปเราไม่ได้จุดนะครับ เราไม่ได้จุดเพราะว่างี้ เราต้องจุดด้วยถ้าเราจะจุดเราก็แค่ เชื่อมมันต่อมาไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้เอาเป็น อ้าว โอเคจบ โอเคก็เห็นก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับแค่นี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เจอกันต่อคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ